เออเฮ้ย น่าสนว่ะ
อะไรวะ เดี๋ยวน่าสนนะแต่มันแพงนี่มึงมีเงินเหรอ
มีดิ อยากลองเดี๋ยวจัดให้แค่นี้อ่ะจิ๊บจิ๊บ โอ้แค่นี้ไม่เป็นไรหรอก เขามาถึงแล้วอ่ะ เพื่อนเดี๋ยวเราไปแจกเต็มกัน
ปาเพื่อนรีบๆเดินหน่อยดิ
ได้
อย่าให้ใครเห็นนะ แอบๆหน่อย เดี๋ยวโดนครูด่า
มีใครมาไหมวะ
ไม่มีหรอกเดี๋ยวกูดูต้นทางให้มึงทำเลยเพื่อน
ได้ เออลองดู
ไม่กลัวครูเห็นเหรอวะถ้าแม่มึงรู้เขาจะเสียใจนะ
ก็กล้าหน่อยดี
นี่เธอวิชาลูกเสือโรงเรียนเราคุณครูบอกว่าจะมีการกล่าวคำปณิธานอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ๋อ กล่าวคำปณิธานต้านยาเสพติดไง เราว่าดีนะ ช่วงนี้ยาเสพติดทุกชนิดระบาดหนักในวัยรุ่น ไม่รู้ว่าโรงเรียนเราจะมีบ้างไหม
เฮ้ยเพื่อนเธอทำอะไรอ่ะทำไมทำแบบนี้
ไม่มีอะไรนะ
เอายังไงดีพวกเราไปบอกครูกันดีไหม
บอกสิเรื่องใหญ่เลยนะ ปะปะปะ
ค่ะพวกหนูเห็นนายภูมิใจและนายกันสูบบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ที่ห้องน้ำค่ะ
รสนิยม
เอา ไม่ได้แล้วแบบนี้โรงเรียนเรามีบุหรี่ด้วยเหรอ ฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวครูจะโทรหาแม่ ของนายภูมิใจใช่ไหม
ค่ะ
จะโทรหาแม่ของนายภูมิใจ ผู้ปกครองของภูมิใจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่เรียกมาวันนี้นี่เพราะว่า นายภูมิใจนี่ มีบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ไปสูบอยู่ในห้องน้ำ นะครับ รู้ไหมว่า โทษของบุหรี่ แล้วก็โทษทาง กฎหมายนี่มันร้ายแรง นะ เขาได้มายังไงภูมิใจ เธอได้มายังไงนี่บุหรี่ไฟฟ้านี่เอามาโรงเรียนได้ยังไงได้มายังไง
ซื้อมาครับ
เอาเงินที่ไหนซื้อครับ
เงินขโมยตังค์แม่ครับ
เนี่ย ไปขโมยตังค์แม่ได้ไงรู้ไหมว่ามันบาป บาปเลยบาปมากทีเดียวอย่าทำอีก แล้วก็การมีบุหรี่ไฟฟ้านั้น มันผิดกฎหมายนะครับ ถ้าแม่เธอนี่ รู้ว่าเธอมีบุหรี่ไฟฟ้าแม่เธอจะเสียใจไหม
เสียใจครับ
เธอยอมรับผิดไหม
ยอมรับครับ
เดี๋ยวจะทำยังไงต่อไป
ผมจะไม่ ยุ่งเกี่ยวข้องกับ ยาเสพติดและสิ่งไม่ดีครับ
สำนึกผิดไหม
สำนึกผิดครับ ไม่ครับผมขอโทษครับครูครับผมขอโทษครับ
ครับ
เขียนแล้วว่ะรู้สึกผิดด้วยจะไม่ทำอีกแล้ว
นี่ก็ใกล้จะวิชาลูกเสือแล้ว เราไปเตรียมตัวกล่าวคำปณิธานต้านยาเสพติดกันดีกว่า
ไป
คำปณิธานลูกเสือต้านยาเสพติดข้าพเจ้า นายรณยุทธ ฐานประชุม โรงเรียนชุมชนบ้านมะค่าควบรวม ขอตั้งปณิธาน ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และพระบรมรูป ล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้า
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้า
เจ้าอยู่หัว
เจ้าอยู่หัว
ว่า
ข้
อหนึ่ง ข้าพเจ้าจะยึดมั่น
ข้าพเจ้าจะยึดมั่น
และปฏิบัติตามคำปฏิญาณ
และปฏิบัติตามคำปฏิญาณ
ของลูกเสือ
ของลูกเสือ
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติตน
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติตน
และป้องกันตนเอง
และป้องกันตนเอง
เพื่อนครอบครัว ชุมชนสังคม และประเทศชาติ ให้ห่างไกลยาเสพติด ข้อสาม ข้าพเจ้าจะมุ่งมั่น ทำรงไว้ซึ่งเกียรติภูมิ แห่งลูกเสือ และจะทุ่มเท และอุทิศตน ให้แก่กิจการ ที่เป็นประโยชน์ ต่อสาธารณะ อย่างเต็มกำลัง ตลอดจนรักษาเอกลักษณ์ ของชาติ และความเป็นไทย สืบต่อไป
ไม่ขาย ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทุกชนิด โรงเรียนชุมชนบ้านมะค่าควบรวมสู้